การใช้งานตู้เซฟ ซี อาร์ เอ็ม ซี อาร์ by mi รุ่น pro นะครับ อันดับแรกเปิดช่องกุญแจฉุกเฉิน และใช้กุญแจฉุกเฉินในการเปิดตู้นะครับ ครั้งแรก หลังจากเปิดตู้แล้ว ด้านบนนะครับ จะมีช่องใส่ถ่าน แกะออกมานะครับ แล้วให้ลูกค้าทำการใส่ถ่าน ถ่านจะใช้เป็นถ่าน เอ เอ สี่ก้อน ใช้เป็นเกรดอัลคาไลน์เท่านั้นนะครับ หลังจากใส่ถ่านเสร็จเราจะมีปุ่ม ตัวนี้คือปุ่มเซตหนึ่งเป็นการตั้งรหัสจากสแกนลายนิ้วมือนะครับ เซตสองจะเป็นการลบทั้งหมดนะครับ เราจะเริ่มจากปุ่มเซตหนึ่งก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้ง หน้าจอส่องสว่างนะครับ วางนิ้วมือที่ต้องการได้เลยนะครับ วางไว้สามวินาที ไฟสีเขียวขึ้นคือบันทึกลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้ว บันทึกลายนิ้วมือได้สูงสุด สามสิบ ลายนิ้วมือนะครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มรหัส กดปุ่มเดียวกับปุ่มสแกนลายนิ้วมือได้เลยครับ ใส่รหัสที่ต้องการได้สูงสุด แปด ตัว กดตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไฟสีเขียวขึ้น รหัสตั้งเรียบร้อยแล้ว รหัสเราจะตั้งได้ทั้งหมดสูงสุด สิบ ชุดนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการลบลายนิ้วมือและรหัส กดปุ่มเซตสองค้างไว้ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ จนหน้าจอส่องสว่าง ลายนิ้วมือและรหัสทั้งหมดจะถูกลบทิ้งครับ